สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้เป็นคลิปที่เท่าไหร่แล้วคะจำได้ไหมเอ่ย เด็กๆเรียนกับคุณครูแจงมาหลายคลิปแล้ว ตั้งแต่เรื่องของตัวเลขไทย คำและพยางค์การเขียนแผนภาพโครงเรื่อง แล้วมีอะไรอีกคะ คลิปที่แล้วเรื่องอะไรลูกจำได้ไหมคะ ครั้งนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ระดับของภาษา เด็กๆมาดูกันนะคะว่าภาษาที่เราใช้กันเนี่ยทุกวันนี้เนี่ย เราชอบพูดกันผิดบ้างถูกบ้าง แต่จริงๆแล้วในการใช้ภาษา ของเด็กๆหรือของ คนเราทุกคนนะคะ มันมีการแบ่ง ภาษาออกเป็นหลากหลาย แต่เรามาดูก่อนว่า ความหมายของระดับของภาษาคืออะไร ความหมายของมันก็คือ ความลดหลั่นของถ้อยคำ และการเรียบเรียงถ้อยคำที่ใช้โดยเราจะพิจารณาตามโอกาสหรือตามกาลเทศะ หรือความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลที่เราจะพูดด้วยนะคะ และตามเนื้อหาที่เราสื่อสารกันต่างๆนี้ เรื่องระดับของภาษาเป็นสิ่งสำคัญ เพราะเราต้องให้ความสัมพันธ์ และก็ให้ความสำคัญกับกลุ่มบุคคลที่เราจะสื่อสารด้วยเพราะอะไรคะ เพราะเราไม่ต้องการให้เกิดปัญหาในด้านการสื่อสารและเสียความสัมพันธ์กันไป ถูกไหมคะ เรามาดูนะ เช่น เวลาที่เราจะพิจารณาตามบุคคลหรือตามเนื้อหาหรือตามกาลเทศะที่เราจะใช้สื่อสารเนี้ย เราต้องพิจารณาในตาม กาลเทศะโอกาสที่เราจะใช้แล้วเราก็ต้องเลือกใช้ภาษาให้ถูกกับสถานการณ์ที่เราจะใช้นั้นๆให้เหมาะสมด้วย เราแบ่งระดับของภาษาออกเป็น1ดูตามคุณครูแจงบนจอนะคะลูก 1 ภาษาแบบเป็นทางการ ก็คือภาษาที่ใช้อย่างเป็นทางการเลย โดยมีลักษณะที่เป็นพิธีการ แล้วก็เวลาพูดเวลาเขียนต้องถูกหลักการเขียน นะคะ แบ่งออกได้ดังนี้ 1.1 ภาษาระดับพิธีการ ภาษานี้เป็นภาษาที่สมบูรณ์แบบเลย เวลาเราเขียนรูปประโยคต้องถูกต้องตามหลักไวยากรณ์การเขียนเลย มีความปราณีตงดงาม อาจใช้ประโยคที่ซับซ้อนและใช้คำระดับสูงได้ แต่ภาษานี้จะต้องใช้ในโอกาสที่สำคัญสำคัญเท่านั้น เช่นงานราชพิธีต่างๆ หรือใช้ในการเขียนวรรณกรรมต่างๆ แต่ต้องเป็นวรรณกรรมระดับสูงนะคะ มาดูต่อไป 1.2 1.2 หมายถึงภาษาที่เป็นระดับมาตรฐานหรือภาษาทางราชการ ภาษานี้ก็จะเป็นภาษาที่สมบูรณ์แบบเหมือนกัน ใช้ภาษาที่ถูกต้องตามหลักเหมือนกัน เน้นความชัดเจนแล้วก็ตรงประเด็น เราใช้ในโอกาสที่สำคัญสำคัญ เช่น หนังสือราชการ หรือหนังสือวิทยานิพนธ์ รายงานทางวิชาการ แล้วรวมถึงคำกล่าวปราศัย คำกล่าวเปิดงานสำคัญสำคัญต่างๆ เป็นต้นนะคะ 2. ภาษาที่ไม่เป็นทางการ เมื่อกี้เราเป็นภาษาทางการไปแล้ว คราวนี้ไม่เป็นทางการนะคะ ภาษานี้จะเป็นภาษาที่ไม่เคร่งครัดตามแบบแผน มักใช้ในการสื่อสารทั่วๆไปในชีวิตประจำวัน หรือในโอกาสที่เราใช้กันทั่วๆไปนะคะ เราจะแบ่งเป็น1ภาษากึ่งทางการกับภาษาระดับสนทนา หรือภาษาที่เราคุยกันเองนะคะ มาดูนะคะ ภาษากึ่งทางการคืออะไร ก็คือภาษาที่ยังคงความสุภาพแต่ไม่เคร่งครัดทางภาษา บางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีภาษาคำสนทนาปะปนลงมานะคะ แต่ส่วนใหญ่เราจะใช้ในการติดต่องาน สื่อสารกัน นะคะ กับบุคคลที่ไม่คุ้นเคย เราก็ต้องใช้ภาษาที่กึ่งทางการนิดนึงนะคะ หรือผู้ที่มีคุณวุฒิและวัยวุฒิสูงกว่า เช่นการบรรยายหรือการประชุมต่างๆ รวมทั้งใช้ในงานเขียนที่ไม่เป็นทางการ เพื่อให้งานเขียนนั้นๆดูไม่เครียดจนเกินไป เช่น สารคดี บทวิจารณ์เกี่ยวกับบันเทิงคดีต่างๆ เป็นต้น นักเรียนดูตรงนี้นะคะ สารคดีก็คืออย่างเช่น สารคดีชีวิตสัตว์โลก หรือสารคดี เรื่องเกี่ยวกับความเป็นไปของธรรมชาติอย่างเงี้ย บทวิจารณ์ก็อย่างเช่น บทวิจารณ์เกี่ยวกับการทำงานของบุคคลต่างๆ หนังละครอย่างนี้นะคะ ที่เกี่ยวกับบันเทิงคดีต่างๆ ต่อไป ภาษาระดับสนทนา ภาษานี้เราจะใช้กันอยู่เป็นประจำใช่ไหมคะ เราใช้สนทนาโต้ตอบกันในเวลาที่เรามีความเป็นส่วนตัว หรือบางครั้งอาจจะเป็นบุคคลที่เราไม่คุ้นเคย แต่เราต้อง มีการสนทนาสื่อสารกัน เช่น เวลาเราไปตลาดไปซื้อของถูกไหมคะ เราก็จะใช้ภาษาในการสนทนาใช่ไหมคะ หรือการประชุมที่ไม่เป็นทางการ เช่น มีการนัดประชุม ไปคุยกันในเรื่องต่างๆ เช่น การทำงาน การทำรายงาน หรือว่าการต้องเข้าพบปะบุคคลต่างๆ อย่างเงี้ย เราก็จะใช้ภาษาสนทนากัน เป็นภาษาที่ใช้รูปประโยคง่ายๆ สามารถเข้าใจกันได้นะคะ ดูตัวอย่างนะลูก มันจะมีภาษาที่ใช้ในรายงานข่าว โทรทัศน์ การเจรจาในเชิงธุรกิจ เห็นไหมคะ ที่ครูแจงอธิบายไป คราวนี้นะคะ ภาษาอีกหนึ่งภาษาก็คือภาษาระดับกันเองหรือภาษาปาก อันนี้เราใช้กับคนคุ้นเคยหรือคนที่สนิทเลย กับเพื่อนกับครอบครัวใช่ไหมคะ เราจะใช้โอกาสไหนบ้างล่ะคะ โอกาสที่เรามีความ สนุกสนาน มีความครื้นเครง มีการทะเลาะเบาะแว้งกัน ภาษานี้จะเป็นภาษาที่ไม่ค่อยสุภาพ เรียกง่ายๆก็คือ คำพูดปกติที่เราชอบพูดกัน สมัยพ่อขุนเลยถูกไหมคะ ภาษานี้จะไม่ค่อยเคร่งครัด มีคำศัพท์คำแสลงคำหยาบมาปะปน แต่เวลาเราเขียนนักเรียนต้องจำเลยนะคะ ที่คุณครูแจงเคยย้ำอยู่บ่อยๆว่าเวลาที่เราเขียนงานเนี่ย ถึงแม้เราจะพูดเป็นภาษาปาก แต่เวลาเราเขียนเราต้องเปลี่ยนคำที่เราใช้ให้เป็นภาษาสุภาพถูกไหมคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยงานที่เราเขียนออกมาเนี่ยมันจะดูไม่สุภาพแล้วก็ไม่สามารถที่จะไปให้ใครอ่านได้ถูกไหมคะเราดูต่อไปนะ ดูตัวอย่างที่คุณครูแจงยกตัวอย่างมาให้นะคะ เช่นเรื่องสั้นนวนิยาย ภาษาข่าวหรือหนังสือพิมพ์ นักเรียนเคยฟังข่าวใช่ไหมคะ หรือเคยอ่านหนังสือพิมพ์ใช่ไหมคะ ดูละคร นักเรียนจะเห็น คำสนทนาที่เขาใช้หรือคำศัพท์ต่างๆที่อยู่ในนวนิยายหรือในการอ่านข่าวต่างๆ เห็นไหมคะ การใช้ภาษาผิดระดับย่อมก่อให้เกิดอุปสรรคในการสื่อสาร เขาเน้นเลยเห็นไหมคะ ผู้รับสารก็คือผู้ฟังถูกไหมคะ อาจเห็นว่าผู้ส่งสารก็คือผู้พูด ไม่รู้จักกาลเทศะและขาดความจริงใจเสแสร้ง เพราะนั้นการแบ่งภาษาออกเป็นระดับต่างๆนั้น เขาบอกว่าเราไม่ได้แบ่งกันอย่างเด็ดขาด ออกไปจากกันเลย ภาษาระดับหนึ่งอาจมีการเหลื่อมล้ำกับภาษาอีกระดับหนึ่งได้ เราสามารถเอามาใช้ปนกันได้ แต่เราต้องพิจารณาตามโอกาสแล้วก็กาลเทศะอย่างที่ครูแจงบอกไป โอเคนะคะ ต่อไป เวลาที่เราใช้ระดับของภาษาเนี่ยเด็กๆดูนะคะ ในการใช้ระดับของภาษาเนี่ยครูแจงแบ่งง่ายๆเลยแบ่งเป็น2อย่างคือ1ภาษาพูดกับภาษาเขียนที่เราใช้ในการสื่อสารกันอยู่ทั่วๆไปถูกไหมคะ จดไว้เลยนะคะเด็กๆ ภาษาพูดหมายถึงอะไรภาษาพูดก็หมายถึงภาษาที่มักใช้ในการสื่อสารทางวาจาใช้ในชีวิตประจำวันหรืออาจใช้ในงานเขียนที่ไม่เป็นทางการเช่นบทความวิจารณ์ข่าวข่าวบันเทิงข่าวกีฬาหรือในวรรณกรรมประเภทต่างๆ ต่อมาภาษาพูดสามารถเลือกใช้ถ้อยคำได้หลายระดับขึ้นอยู่กับโอกาสที่พูดและฐานะของบุคคลที่สื่อสารด้วยแต่จะไม่เคร่งครัดมากนัก ระดับภาษาที่จัดเป็นภาษาพูดได้แก่ระดับสนทนาและก็ระดับภาษาที่เป็นกันเอง มาดูในเรื่องของภาษาเขียน ภาษาเขียนหมายถึงภาษาที่เป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อบันทึกไว้เป็นหลักฐาน สามารถนำมาอ้างอิงได้ ภาษาเขียนที่ใช้ในงานเอกสารที่เป็นทางการ จะใช้ภาษาที่เป็นมาตรฐาน ภาษาทางการ ยึดหลักการใช้ภาษาที่ถูกต้องอ่านเข้าใจง่าย และไม่นำมาพูดปะปน ผู้เขียนควรขัดเกลาถ้อยคำสำนวนให้ถูกต้องชัดเจนและสมบูรณ์ นักเรียนจะเห็นความแตกต่างของภาษาพูดและภาษาเขียนเห็นไหมคะ ภาษาเขียน เรายังมีการแบ่งอีกนะว่าในการนำภาษามาเขียนเนี่ยเขาบอกว่าเราเขียนได้เป็นระดับพิธีการกับระดับมาตรฐานทางราชการ คราวนี้ภาษาระดับกึ่งทางการที่เมื่อกี้เราพูดไปแล้วเนี่ยนักเรียนอาจจะงงๆว่ามันคืออะไร ก็คือภาษาเขียนที่ไม่เคร่งครัดเพราะมันกึ่งทางการถูกไหมคะ หรือจัดเป็นภาษาที่ค่อนข้างเป็นทางการแต่ จะต้องใช้ในโอกาสที่สำคัญเห็นไหมคะ เราถึงจะใช้ภาษาทางการเข้ามาช่วยด้วย หลักการใช้ภาษาที่ถูกต้อง ภาษาที่ใช้ในการสื่อสารที่เป็นทางการ ควรใช้ภาษาเขียนในระดับทางการ โดยต้องหลีกเลี่ยงการใช้ภาษาพูด นักเรียนเวลาจดเน้นตรงนี้นิดนึงนะคะ และต้องคำนึงถึงความถูกต้องของเรื่องความหมายและแบบแผนการใช้ภาษาทั้งในด้านการใช้คำและประโยค เน้นความถูกต้องกระชับชัดเจนและตรงประเด็นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆจะจดงานนะคะ ขีดเส้นใต้ไว้นิดนึงก็ได้นะลูกว่าเวลาเราจะใช้ภาษาในการสื่อสารที่เป็นทางการเนี่ยเราควรหลีกเลี่ยงภาษาพูด แต่ถ้าเป็นกึ่งทางการเนี่ยนักเรียนสามารถใช้ภาษาพูดลงไปได้ด้วยต่อไปนะลูก การใช้คำในการสื่อสารเอามาดูนะคะ ให้เราพิจารณา ความถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ ความหมายและระดับของคำนั้นๆ ถ้า เวลาเราเอาคำแต่ละคำมาเชื่อมเป็นประโยคแล้วเนี่ยเราต้องพิจารณาอะไรคะ พิจารณาการเขียนประโยคว่าประโยคนั้นเนี่ยมันถูกต้องกระทัดรัดชัดเจนไหม แล้วมีความสละสลวยไหม ใช้คำเชื่อมประโยคเยอะเกินไปไหม หรือแม้แต่การใช้คำเชื่อมประโยคที่ไม่ถูกต้องภาษาก็อาจจะผิดเพี้ยนไปได้ เพราะฉะนั้นนักเรียนจำเลยนะคะว่าการใช้คำต้องดูตามหลักไวยากรณ์ แล้วการใช้ประโยคก็ต้องพิจารณาความถูกต้องของรูปประโยค คราวนี้ในเรื่องของการใช้ภาษาคุณครูแจงจะมีเพลงมาให้เด็กๆได้ฟังกันว่าการใช้ภาษาไทยนั้น มีหลักในการใช้อย่างไร เดี๋ยวเราลองมาฟังเพลงกันนะคะ
ครูภาษาไทยเคยให้เขียนเรียงความ ตอนอยู่ม.3และหนูยังจำขึ้นใจ แต่ในวันนี้ครูให้ร้องเพลงบรรยาย ระดับภาษาไทยมีอยู่5ระดับ ก็คิดถึงคำที่คุณครูเคยบอกไว้ เป็นเจ้าเป็นนายต้องใช้ภาษาให้เป็น ระดับพิธีการใช้สื่อสารอย่างเช่น พวกเราเคยเห็นประธานกล่าวเป็นทางการ พอร้องเสร็จก็รีบเอามาส่ง ครูฟังแล้วหลงความเห็นว่าเขียนเด็ด มีอีกหลายอย่างที่หนูยังเขียนบ่เสร็จ เป็น top secret จะเก็บมาร้องให้ฟัง ถ้าเป็นทางการ สื่อสารในการประชุม เช่นอภิปรายที่บอกให้อายรับรู้ ข้อความเขียนสู่สายตาประชาชน เพื่อให้ได้ผล ตามจุดประสงค์นั่นเอง บ่ฮู้เป็นไงใช้กึ่งเป็นทางการ ลดความเป็นงานเป็นการลงหน่อย มีความคิดเห็นโต้แย้งกันเล็กน้อย เลยได้พ้นพลอยทุกความในใจที่มี 10หน้ากระดาษ A4 คงหยุดใจนี้บ่อยู่ พอร้องเสร็จก็รีบเอามาส่ง ครูฟังแล้วหลงความเห็นว่าเขียนเด็ด มีอีกหลายอย่างที่หนูยังเขียนบ่เสร็จ เป็น top secret จะเก็บมาร้องให้ฟัง แบบไม่เป็นทางการ ใช้สนทนาโต้ตอบกับคนคุ้นเคยและอยากให้อายรับรู้ แม้การอ่านข่าวหรือพูดเรื่องราวบอกครู อีกอย่างคือหนู อยากเป็นครูภาษาไทย บ่ฮู้เป็นไงถ้าใช้ระดับกันเอง เหมือนการร้อ เพลงเพลงนี้ให้เธอฟัง หรือการพูดคุยในที่ส่วนตัวกันบ้าง พูดเรื่องต่างๆทุกความในใจที่มี 10หน้ากระดาษ A4 คงหยุดใจนี้บ่อยู่
เด็กๆคะฟังเพลงแล้วเพลงนี้ชื่อเพลงอะไรคะบอกกล้าบอกครูคุณครูแจงเอาเพลงมาประกอบให้นักเรียนได้จดจำง่ายขึ้นในเพลงบอกว่ามีทั้งหมดกี่ระดับคะ1ทางการถูกไหมคะ2กึ่งทางการ3ไม่เป็นทางการแล้วก็สุดท้ายที่ในเพลงเขาบอกก็คือภาษากันเองหรือภาษาพูดภาษาสนทนาถูกไหมคะเด็กๆอยากฟังอีกเด็กๆลองย้อนกลับไปดูนะไปเปิดย้อนดูอีกรอบนึงแล้วก็ลองหัดร้องกันจะได้จำได้ง่ายขึ้นแต่ก่อนที่เราจะไปฟังเพลงย้อนกลับไปใหม่เนอะเรามาเปลี่ยน การเครียดกันอีกนิดนึงดีกว่าทำแบบฝึกหัดดีกว่านะคะเมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดแล้วเด็กๆจะได้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการเรียนนะคะวันนี้คุณครูแจงนำแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนได้ทำเนี่ยมันมีทั้งหมด12ข้อ ง่ายๆเลยแหละให้นักเรียนเนี่ยเปลี่ยนภาษาที่ไม่เป็นทางการ เปลี่ยนภาษาทางการที่เราไม่คุ้นเคยถูกไหมคะเราจะคุ้นเคยกับภาษาที่ไม่เป็นทางการถามว่าเพราะอะไรเพราะเราชอบพูดง่ายๆไงอย่างเช่นข้อ1ครูแจงบอกว่าโรงหนัง ภาษาทางการใช้อะไรเดี๋ยวเด็กๆไปดูเองนะ2ใบรับรอง3ใบขับขี่4สแตมป์5ตีตรา6ผัวเมียนี่ภาษาปากเลยเห็นไหมคะไม่เป็นทางการดูต่อนะ7มอไซค์เวลาเราบอกไปไปเรียกมอไซค์กันดีกว่าเห็นไหมคะ รถเมล์ตายพูดโกหกอ้วกงานแต่ง12ข้อ ใช้เวลากี่นาทีดีคะ เดี๋ยวนักเรียนดูอีกรอบนึงนะแล้วนักเรียนก็ลองคิดตามเลย โรงหนังใบรับรองใบขับขี่สแตมป์ตีตาผัวเมียเรามาดูเฉลยตรงนี้กันก่อนดีกว่าเนาะ ดูนะคะ ว่าภาษา ทางการในข้อหนึ่งถ้าโรงหนังส่วนใหญ่ที่เราเรียกเราก็จะต้องทางการก็จะต้องเป็นโรงภาพยนตร์ถูกไหมคะ 2ใบรับรองก็จะต้องเป็นหนังสือรับรองถูกไหมคะ3ใบขับขี่ก็ใบอนุญาตขับรถใช่ไหมคะสแตมป์ที่เราเรียกกันส่งจดหมายติดสแตมป์ด้วยนะก็คือติดดวงตาไปรษณีย์ถูกไหมคะ ตรีตราตรีตานี่หมายถึงการประทับตรานะคะ ผัวเมียสามีภรรยาอันนี้รู้แน่นอนต่อไป ข้อ7มอไซค์ ทางการเราจะเรียกว่ารถจักรยานยนต์รถเมล์ก็ใช้คำว่ารถประจำทางตายก็เสียชีวิตถูกไหมคะพูดโกหกก็คือการพูดไม่จริงอ้วกเนี่ยเราชอบใช้คำว่าอ้วกจริงๆแล้วคือภาษาสุภาพก็ต้องเป็นอาเจียนงานแต่งก็คืองานมงคลสมรสใครถูกต้องบ้างคะ ถ้านักเรียนยังไม่แน่ใจ นักเรียนก็ลองไปฝึกทำใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ คราวนี้ หลังจากที่เราเรียนมาแล้วฟังเพลงแล้วคุณครูจะสรุปบทเรียนที่นักเรียนเรียนมาบางคนอาจบอกว่าอ่านแล้วเนื้อความคุณครูแจงเขียนเยอะมากเลยอะ ขี้เกียจจำจังถ้าขี้เกียจจำมาดูตรงนี้เลยนี่มาจำตรงนี้ดีกว่านะคะนักเรียนดูเลยคุณครูสรุปมาให้ง่ายมากเลยแล้วตรงนี้เนี่ยสำคัญกับนักเรียนมากเนื่องจากว่าเวลาออกสอบนะคะจะออกแบบนี้เลยเรามาดูกันนะคะ ระดับภาษาครูแจงแบ่งตารางที่1นะแล้วก็ตารางที่2จะเป็นโอกาสและสถานที่ที่เราใช้ แล้วก็ตารางที่3จะเป็นลักษณะภาษาที่ใช้เรามาดูระดับภาษาที่1ระดับพิธีการที่เราบอกไปแล้วเมื่อกี้นี้ ระดับพิธีการก็คือการกล่าวเปิดประชุมเมื่อกี้เราดูในเนื้อเพลงเห็นใช่ไหมคะการกล่าวรายงานการกล่าวสุนทรพจน์การกล่าวต้อนรับการกล่าวอวยพร ภาษาที่ใช้เนี่ยจะต้องเป็นภาษาที่เป็นลักษณะของพิธีรีตองต่างๆแล้วก็ใช้ภาษาที่ต้องไพเราะด้วยนะมีความสละสลวยอยู่ในรูปของประโยคนะคะ ต่อไประดับภาษาที่2คือระดับภาษาทางการ โอกาสที่เราจะใช้เนี่ยก็คือการอภิปรายหรือการประชุมรายงานวิชาการประกาศทางการ จดหมายราชการจดหมายธุรกิจอันเนี้ยที่เราเรียนกันอยู่ด้วยถูกไหมคะ คราวนี้ลักษณะของภาษาที่เราใช้จะต้องเป็นถ้อยคำที่ตรงไปตรงมามีศัพท์เทคนิคหรือศัพท์วิชาการเป็นบางอย่างเช่นถ้าเป็นจดหมายธุรกิจเนี่ยมันต้องมีศัพท์วิชาการถูกแล้วใช่ไหมคะ หรือจดหมายราชการถูกไหมคะลูกต่อไป ระดับภาษาที่3ก็คือภาษากึ่งทางการ อันนี้มันจะเป็นการประชุมกลุ่มย่อยๆ การอภิปราย การเสวนา หรือการบรรยายในห้องเรียนนักเรียนเห็นไหมคะ ที่เวลาคุณครูแต่ละท่านมาสอนหรือมาบรรยายอะไรให้นักเรียนฟังเนี่ยเขาเรียกภาษากึ่งทางการเห็นไหมคะ ภาษานี้เราใช้ทั้งภาษาเขียน มีภาษาเขียนแล้วก็ยังมีภาษาพูดบางอย่างแทรกลงมาได้ด้วยนะคะ ต่อไประดับภาษาที่4ก็คือระดับภาษาที่ไม่เป็นทางการ อันนี้จะเป็นบทความที่แสดงความคิดเห็นในนิตยสารหรือหนังสือพิมพ์ รายงานสารบันเทิงทางโทรทัศน์ นะคะ การปรึกษาหารือกันนะคะ ข่าวต่างๆนะคะ นักเรียนมาดูลักษณะของภาษาที่ใช้ จะเป็นภาษาพูดและภาษาที่สุภาพ การสนทนาโต้ตอบต้องไม่เกิน5คน ใช้ในสถานที่ที่ไม่ใช่ส่วนตัวนะคะ ต่อไปภาษาสุดท้ายก็คือภาษากันเองหรือการสนทนาต่างๆ การสนทนาในเรื่องส่วนตัว การทักทายระหว่างเพื่อนสนิท เราใช้ภาษาพูดแน่นอนถูกไหมคะ แล้วอาจจะมีคำขนองปากอย่างที่ครูแจงเคยบอกไปแล้วเมื่อกี้นี้ หรือคำภาษาถิ่น เช่น ภาคใต้ภาคเหนือใช่ไหมคะ ก็จะใช้ภาษาที่เราคุ้นชิน คุยกันใช่ไหมคะ เขาเรียกว่าภาษาที่เป็นกันเอง วันนี้เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ คุณครูสรุปบทเรียนให้แล้ว อยากให้เด็กๆจดตรงนี้ไว้ดู เพราะว่าเนื่องจากว่า ระดับภาษาต่างๆเนี่ย ถ้านักเรียนสรุปตรงนี้ได้เนี่ย นักเรียนสามารถทำข้อสอบได้เลย เพราะว่าในข้อสอบเนี่ยบางทีอาจจะออกมาถามว่าการกล่าวสุนทรพจน์ต้องใช้ภาษา ระดับไหน นักเรียนจะต้องตอบให้ได้ ถูกไหมคะ หรือการอภิปรายกลุ่มย่อยต่างๆ ต้องใช้ภาษาแบบไหนอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนดูตารางตรงนี้ จดให้เข้าใจนักเรียนสามารถทำข้อสอบได้แน่นอน คุณครูแจงขอฝากไว้นะคะ เรื่องของการเขียน ระดับภาษาในระดับต่างๆ เสร็จแล้ว นักเรียนโหลดใบงานออกมาแล้วลองฝึกทำนะคะ แล้วเดี๋ยวพอนักเรียนมาเปิดเทอมมาเรียนกัน คุณครูจะให้นักเรียนได้ฝึกทำแบบฝึกหัดอีกเยอะๆนะคะ นักเรียนจะได้มีความเข้าใจในเรื่องของภาษามากขึ้น วันนี้คุณครูแจงขอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ